สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น แล้วก็ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้วันที่ 13 กันยายนนะครับ 2568 นะครับ วันนี้ พอดีจะมี FC นะครับหลายๆท่านที่เป็นลูกค้านะครับ สั่งซื้อน้ำหมัก ส่วนใหญ่ลูกค้าของผมก็คือยางสภาพแบบต้องโค่นนะฮะ ยางอย่างเงี้ย ยางที่แทบจะไม่มีน้ำยางนะครับ อันนี้3มีดนะครับ ประมาณนี้ฮะ สวนผมสภาพที่ต้องโค่นหมดนะครับ กับถ้วย 1.5 ลิตรนะฮะ3มีดกับยางที่ต้องโค่นนะครับ แต่พูดถึงว่าสวนผมเนี่ย ลูกน้องใช้ยาเร่งจนไม่มีน้ำยางแล้วครับ แทบจะ คือไม่คุ้มค่ากรีดเขาแล้วเขาก็ไม่กรีดแล้ว หรือทิ้งสวนไปนะครับ หลายๆสวนเจอปัญหานี้นะครับ ก็ได้รับโทรศัพท์มาก็เยอะฮะ น่าจะเป็น100ท่านนะครับ ที่เจอปัญหา บางท่านเนี่ยกรีดไปแค่3 ปี 4 ปี หมายถึงกรีด อายุ 7 ปี แล้วก็ไปหมดน้ำยางตอนอายุ 10 ปี ก็เยอะนะครับตอนนี้ เพราะด้วยความเข้าใจคิดว่า ยาเร่งเนี่ยมันก็คือยาบำรุงอะไรเงี้ย ยิ่งทายิ่งออกดี เพราะว่ามันไปบำรุง ส่วน ของร่างกายของยางพาราอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมเปรียบเทียบอย่างเงี้ยฮะ ยาเร่งถ้าเป็นอาหารคนนะครับ ยาเร่งมันเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังข้างขวดเขาจะบอกว่า ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด โปรดอ่านคำเตือนในฉลากอะไรเงี้ยครับ กินเยอะมันก็ทำงานเยอะนะฮะ แต่ถ้ามันหมดฤทธิ์ไปมันก็ไม่ทำงาน วันพรุ่งนี้ก็เติมไปอีก พรุ่งนี้เติมไปอีก เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ถามว่ากินที่มัน พอประมาณกินน้อยๆพอกระตุ้นร่างกายเรามันก็มีประโยชน์นะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ยเพลินนะครับ ใช้จนเพลิน เพราะว่าในส่วนผสมของยาเร่งบางทีเขาก็จะบอกไว้ 2% 5% 10% บางท่านก็จะอาจจะเริ่มใช้สัก 2% ก่อน แล้วมันออกไม่เยอะ เพิ่มเป็น 5% ออกไม่ค่อยเยอะอีกเพิ่มเป็น 10% นานๆไปจนไม่ออกก็ทิ้งสวนไปอย่างนั้นก็มีนะครับ การใช้ยาเร่งเนี่ยต้องควบคู่กับการบำรุงนะครับ อย่างที่ผมย้ำเสมอว่าให้ปุ๋ยทางดินด้วย พ่นน้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น ก็น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น หรือดินหมักเนี่ยเปรียบเหมือนกับ วิตามินรวมเหมือนนมเปรี้ยวนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องให้อาหาร ทางดินก็คืออาหารหลักคือถ้าเป็นคนก็ข้าวปลานะครับ อาหารทางดิน ก็มีปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกก็ใส่พอประมาณนะครับ ไร่หนึ่งก็สัก2กระสอบ3กระสอบอะไรประมาณนี้แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ไร่ละกระสอบต่อปีนะครับเฉลี่ยใส่นะครับ โดยประมาณนะครับถ้าพ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นก็จะไม่เป็นเชื้อราเหมือนเราเติมนมเปรี้ยวเข้าไปนะครับ ดูสภาพต้นยางแต่ละต้นของผมนะครับ นี่ฮะ รูแหว่งหมดครับ ก่อนหน้านี้ก็หน้าตายกรีดไม่มีนะครับเนี่ยกรีดไม่มีครับต้นใหญ่เนี่ยมันชอบหน้าตายเนี่ย เพราะโดนยาเร่งเขารีดนะฮะ จนสุดท้ายมันก็น็อกครับ เติมยาโดบเข้าไป สุดท้ายมันก็น็อกมันก็ไม่ให้ผลผลิต ถ้าเรา มีลูกจ้างลูกจ้างเขาก็หนีไปเป็นธรรมชาตินะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับผมเห็น ค่านิยมนะครับค่านิยมการใช้ยาเร่ง เป็นเรื่องสนุกไปแล้ว ก็เลยอยากมาให้ความรู้ว่า มหันตภัยที่มันเกิดกับเราอะครับ แต่ถ้าเรารู้ ว่าเราจะกรีดสัก 3-4 ปีเร่งเอาดูดเลือดกับมัน ก็ว่ากันไปอะแต่บางคนไม่มีความรู้นะฮะ บางท่านน่ะ ก็เห็นใช้ก็ใช้ตามกันไปยาเร่ง ยาเร่งก็คือยาโดบนะครับ ใช้ตามกันไปสุดท้ายอ่ะมันไม่มีน้ำยาง ก็เศร้าใจไปนะครับ ถามว่า ปลูกไปแล้วอ่ะไม่มีใครอยากถ้ามีความรู้ไม่มีใครอยากกรีดแค่3 ปีทิ้งหรอกครับ ยางพารามัน30 ปียังได้เลยนะครับถ้าบำรุงดีๆ 40-50 ปี สบายครับยิ่งโตยิ่งต้องออกเยอะครับเป็นธรรมชาติของเขา เนี่ยมันก็ยางสอยครับ ลูกน้องเก่าผมก็หนีไปเพราะมันไม่มีน้ำยางต้นใหญ่ก็ยิ่งไม่มีน้ำยางครับ ผมให้ดูสภาพรอบต้นครับแต่ตอนนี้จิ้มต้นไหนมันก็มีหมดนะครับเนี่ยแผลมันจะอ้วนขึ้นมา อันนี้รอยทาดินหมักทาไปครั้งเดียวเองนะครับ ก็พิจารณาลองดูครับหายนะจากการใช้ยาเร่งมันก็มีนะครับ นะฮะ ถ้าเราใช้น้อยๆและใช้ควบคู่กับอาหารทางดินนะฮะปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกก็ ถ้าเป็น FC ผมก็จะพ่นน้ำหมักไปด้วยก็จะรู้เลยว่าถ้าพ่นน้ำหมักและทาดินหมัก แผลมันก็จะอ้วนไวเนี่ยสังเกตไหมครับ เพิ่งจะทาไปนะครับครั้งหนึ่งตรงนี้มันจะอ้วนเห็นมันนูนๆออกมาเนี่ย ผมจะให้มุมเนี่ยมันจะอ้วนมันไม่ยุบอะครับแต่ถ้ายาเร่งก็คือยุบเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ แน่นอนว่ายางผมเนี่ยมันเป็นยางที่ ถ้าเป็นคนก็เป็นมะเร็งนะฮะ กลับมากรีดได้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะฮะ แต่ก็ต้องให้อาหารเขานะครับบางท่านเข้าใจผิด ฉีดน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ไม่ให้ปุ๋ยทางดินเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นเปรียบเสมือนนมเปรี้ยววิตามินรวมหรือเป็นยาก็ได้นะครับ เราก็ต้องกินควบคู่ไปเหมือนคนป่วยเป็นมะเร็งก็ต้องกินข้าวอาหารดีๆด้วยใช่ไหมครับ อะไรประมาณนั้นนะต้องควบคู่กันครับ แต่ถ้ากินข้าวเฉยๆไม่มีวิตามินรวมมันก็ถ้าเหมือนคนนะ แก่ตัวไปมันก็ไม่มีกำลังสังเกตได้เลยครับคนแก่ กินแต่ข้าวกินแต่ปลามันก็กำลังวังชาไม่มีนะครับ เหมือนผมนะครับ ต้องกินวิตามินรวมด้วยนะครับอายุ47แล้ว เปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนคนเลยครับพืชนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับว่า ความร้ายแรงที่มันเกิดขึ้น เรื่องยาเร่งก็พิจารณา มันเป็นยางของเราอยู่แล้ว แต่เพียงแต่อยากให้ความรู้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับยาเร่งก็เหมือนยาโดบนะครับ ถ้าใช้น้อยๆแล้วควบคู่กับอาหารดีๆให้เขากิน มันก็อยู่กับเราไปนานนะครับแต่ถ้าใช้แต่ยาเร่ง งั้นก็คือหายนะครับ3 ปีได้โค่น มีให้เห็นเยอะแยะแล้วนะครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ